คือตอนนี้มันมีชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่ในเกมนี้ด้วยนะคะ คือเกมสำคัญก็คือเกมของคุณเรืองไกรลิกิตวัฒนะอ่ะ
คุณเรืองไกรเป็นใครคุณเรืองไกรเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
คนก็เลยมองว่าลุงป้อมสั่งมาเปล่า
นั่นน่ะสิ
เกี่ยวอะไรกับลุงป้อมหรือเปล่าและยิ่งพอไปฟังจตุพรอาจจะบอกว่านี่เป็นเกมทั้งหมดที่ลุงป้อมต้องการหรือเปล่านะคะเมื่อวานนักข่าวก็เลยไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะถามเฉพาะกรณีของคุณเรืองไกรเนี่ยนะคะบอกว่าการที่คุณเรืองไกรเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทำให้ถูกโยงว่าพรรคอยู่เบื้องหลังท่านก็บอกว่าไม่เกี่ยวเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะและพรรคก็ไม่ได้มีการออกมาเป็นมติอะไรด้วยไปฟังเสียงพลเอกประวิตรค่ะ
ลุงป้อมครับเรื่อง
เหตุผลเพราะ
ไปยื่นเรื่องหุ้นไอทีวีเนี่ยดูแล้วจะ
ว่าจัดตั้งรัฐบาลไม่เรียบร้อย
เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจะไปเกี่ยวข้องไหมครับ
อ๋อเป็นเรื่องของส่วนตัวเขานี่เขาไม่ได้เป็นเรื่องของมติพรรคนะเป็นเรื่องส่วนตัว
การที่เขายังเป็นสมาชิก
ขั้นแรกครับก้อยขั้นแรก
ก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามติพรรคไม่ได้ออก
น้องขอทางครับขอทาง
บันไดขั้นแรกครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จะมีการเรียกคุณเรืองไกรพูดนะครับ พื้นราบมาเรื่อยๆนะครับบันไดขั้นต่อไป
ผู้ใหญ่ด้วยอะค่ะผู้ใหญ่นี่หมายถึงท่านหรือเปล่า
บันไดนะครับ
โทษนะครับโทษนะครับขอทางนะครับ
บันได
ผู้ใหญ่มีตั้งหลายคนนะ
ถ้าเห็นชื่อเห็นยังมีชื่อท่านอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ท่านยังมีโอกาส
บันไดหมดครับ
เห็นมีคนบอกว่าท่านมีชื่ออาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยถ้ากรณีว่าก้าวไกลเขาจัดไม่ได้
เป็นเรื่องของ พรรคก้าวไกลเขาตั้งรัฐบาล
แล้วถ้าเขาไปไม่ได้อะคะ
ถ้าไม่ได้หรอกนะ ถ้าไม่ได้หรอกเขาเป็นเรื่องหน้าที่เขาได้ที่หนึ่งไง
สายมา
ยังระวังไหมครับ